ทหารใครที่ต้องการจะเป็นทหารเชิญมาสมัครที่นี่ เราจะรับจำนวนจำกัดเท่านั้น อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจำได้ฉันจำได้
สวัสดี
ไหว้พระไหว้พระ
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้สิเป็นคนใช้ของบ้านขุนตาลใช่ไหม
อ้าไอ้เต่าไง
นายเต่า
อ่าผมจำพี่ได้แม่นเลย
นี่ นี่นี่ใครใครใคร
เทพเทือก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เทพเพื่อกเราอย่ายุ่งกับเขาฉันไม่ใช่เทพเพื่อกฉันคือ
เทพเทือกก็ เป็นเทพไปก่อนตอนเนี้ย
เป็นเทพได้ไงล่ะฉันคือแม่
เฮ้ยแหมเทพเทือกไม่เชื่อเลยเหรอ
ทำไมเนี่ยฮะ
จำนะ
ฉันชื่อ
เชื่อใจอภิสิทธิ์เถอะ
นี่ เอาเล่นไกลๆคุกหน่อยได้ไหม ฉันไม่ได้ชื่อเทพเทือกฉันนี่คือ
มาแล้วเทพเทือกเดี๋ยวปั๊บ
ยังไงกันแน่เนี่ยในเตา
ยังไงเนี่ยฮะ
มากับใครเนี่ย
นี่ไหนลองเนี่ยเอาลองส่องดูสิเนี่ย
ทำไม
เห็นเงาหัวตัวเองไหม
เห็นเงาหัวของฉันที่นายพูดอะไรของนายเนี่ยเดี๋ยวฉันไปคุยกับนายนะมาด้วยกันได้ปะเฮ้ยไอ้น้อง
ไอ้ มันจะ
ครับพี่ว่าไงครับ
มาขึ้นมาก่อนมาสมัครทหารมา
พี่
ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยไอ้น้อง
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไหว้พระไหว้พระไหว้พระเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มึงเป็นไรไอ้เต่านะมึงเป็นไร ครับพี่ว่าไงครับเรียกผมใช่ไหม
เรียกยมบาลมาหาแท้
นี่ พี่เรียกน้องก็มาวันนี้ก็ดีนะ
ครับ
น้อง มาสมัครเป็นทหารหรือเปล่าฮะนี่ที่นี่คือกองอำนวยการรับสมัครทหาร
อ๋อแล้วผมนี่พอจะเป็นทหารได้ไหมครับ
ดูโดยผู้ใดกล้าก็ใช้ได้ฮะ
เหรอ
ความยำร่ำสันดีมากับนายเต่าใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ต้องการจะเป็นทหาร
มาด้วยกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันฉันจะรู้จริงว่าน้องที่มาเป็นทหารนี่ใจรักจะเป็นทหารเหรอน้องฮะ
อ๋อพอดีว่าบังเอิญผ่านมาครับและพี่เนี่ยดูท่าทางได้ยศคงใหญ่ไม่ใช่น้อย
ไอ้น้องไอ้น้องดู แล้วถามบรรดาสั่งพี่พี่เป็นคนยิ่งใหญ่ภายในเมืองนี่แค่เอ่ยชื่อพี่เนี่ยใครก็รู้จักกันหมด
ครับพี่ชื่ออะไร
พี่น่ะเหรอไอ้น้อง อะไร เป็นอะไร
เทพ
อะไร
เทพเพื่อที่ไหนก็
ไอ้เต่าคุยกันอยู่มึง
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนี่น้องเดี๋ยวก่อนที่น้องจะเป็นทหารเดี๋ยวพี่จะเล่าชีวิตการเป็นทหารให้ฟัง
อ๋อดีครับพี่
มันคือประวัติของพี่
ครับครับเป็นเกียรติมากเลย
ก่อน ที่พี่จะเป็นทหาร พี่ก็เดินเตะฝุ่นเป็นวันนั้นน้องนี่แหละแต่พอดีวันนั้นนะพี่เห็นว่ากองบริการนั้นก็เปิดรับสมัครทหารพอดีพี่ก็เลยมาสมัครเป็นทหารจนพี่ได้กินตำแหน่งเป็นถึงแม่ทัพ อะไร
เบอร์โทรอื่นไม่ได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เออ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 
ท่านกำลังจะถูกดาบแทงเข้าสู่หัวใจ
มึงร้องอะไรของมึงเนี่ยฮะ
อย่าไปบอกชื่อมัน
เฮ้ย
จะบอกชื่อมาได้ไงลูก
ไอ้เต้า มึงยุ่งอะไรของมึงเนี่ย
แม่แม่ครัวเขาขอมา
แม่ครัวเขาขอก็ไปร้องฉากอื่นฉากนี้ไม่ได้
ไม่รู้ไว้แล้วเวลา ครับเล่าต่อเลยครับพี่เล่าต่อเลย
นี่เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่พี่จะเป็นทหารได้ยศนี่ใหญ่ขโตขนาดนี้
ครับ
พี่ต้องมาเป็นพลทหารก่อนนะพอเป็นพลทหารนี่ก็ต้องเป็นหมู่เป็นจ่านะแล้วก็มาเป็นเป็นดาบ แล้วก็มาเป็นหมื่นเป็นขุนนี่ จนทุกวันนี้พี่ถึงได้กินตำแหน่งเป็นถึงแม่ทัพ
ถามชื่อมึง อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันเจอมึง มาตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่ง เมื่อเสร็จจากข้ามึง มันถึงจะมาฆ่ากูตายซะแล้วแล้วรอดตายซะแล้วรอดหนีมาตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอทั้งกูทั้งมึง
อะไรของมึงเนี่ย
มึงจะมาร้องอะไรฉากนี้